สวัสดีครับผมแบงค์สายเหนียวโต้ครับวันนี้แบงค์จะพามาดูรถที่ประหยัดกว่าป้ายแดงถึงเกือบ 300,000 บาทนะครับวันนี้เรามาชมกันเลยนะ Toyota Vios ตัวท็อปครับพี่ตัว G นะคันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปประหยัดคุ้มค่าแน่นอนครับมาแล้วครับมาชมกันเลยนะนี่ครับพี่ Toyota Vios คันนี้ครับเป็นโฉมใหม่นะพี่คันนี้โฉมปี 2018 นะบอกเลยว่าเจนนี้รูปลักษณ์ดีไซน์โฉบเฉี่ยวมากนะดูด้านหน้าผมด้านหน้าเป็นกระจังหน้าพี่ เห็นไหมครับผมคันนี้นะบอกว่ารูปลักษณ์ของไฟเนี่ยเป็นโปรเจคเตอร์เลยทีเดียวนะครับแถมมีไฟ running daytime นะนี่ครับผมไฟ running daytime นะครับคันนี้บอกเลยว่าคันนี้นะสวยจริงอะไรจริงนะพี่ นี่ครับคือด้านหน้าของกระจังหน้าโฉมใหม่ของ Vios นะครับผมเป็นไงบ้างครับดูข้างหน้าเราใช่ไหมเดี๋ยวเราดูด้านข้างนะครับผมนี่ด้านข้างล้อแม็กนะครับ เป็นแม็กครับผมขอบปีขอบ15นะคันนี้ ขอบ15นะครับพี่ดันดรอปเลยยางใหม่ๆเลยแม็กจากศูนย์โรงงานโดยเฉพาะเลยคันนี้นะครับผมจากโรงงานโดยเฉพาะเลยครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันครับผม เป็นกุญแจรีโมทนะครับ นี่กุญแจรีโมทข้างในครับพี่มาชมข้างในเลยครับผมนี่คือข้างในของเขานะ Toyota Vios คันนี้ดูครับรูปลักษณ์ดีไซน์ของเขาโฉบเฉี่ยวมากนะครับคนนี้ เปิดเข้ามาโอ้โหนี่ครับเป็นไงบ้างสวยไหมครับแอร์แบ็กคู่นะครับเป็นดีไซน์ชุดแต่งโครเมียมหมายถึงว่าเป็นตัวนี้คือเป็นสีโดยเฉพาะของ Vios เลยนะครับดีไซน์ใหม่เลยนะครับหน้าจอคือหน้าจอมีเฉพาะตัว J กับตัว S นะครับพี่ แล้วตัว G กับตัว S นะครับผมนี่เป็นไงบ้างครับสัมผัสได้นะครับพี่ปรับหมวดภาษาได้ครับผมคันนี้เต็มการที่ได้เลยคือหน้าจอนี้สามารถแบบว่าเยี่ยมมากนะคันนี้ แถมนะครับบอกเลยว่าคันนี้นะ นี่เลยมีกล้องมองหลังนะครับชัดเจนเลยนะคันนี้ตัวท็อปนะครับพี่มีกล้องมองชัดเจนเลยนะครับคันนี้นะครับนี่ครับแอร์สามารถปรับองศาได้ตามความต้องการของเราเลยนะคันนี้ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับสามารถรองรับได้หมดเลยนะ E85 E10 9195 นะคันนี้นะครับ พวงมาลัยครับผมพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่นะ ดีขึ้นเยอะมากนะครับ ดีไซน์นี่ไมล์น้อยด้วยนะไมล์แค่ 60,000 กิโลคันนี้นะครับผมมานะครับนี่หัวเกียร์ดูหัวเกียร์หน่อย นี่คือหัวเกียร์รูปลักษณ์ใหม่นะทรงใหม่เลยนะครับคันนี้ นี่แหละครับพี่ความสวยของคันนี้นะครับเป็นไงบ้างใครชอบนะครับ <coughs> ต้องอย่าพลาดนะครับผมคันนี้ อ่ะมาดูด้านท้ายหน่อยครับผม ห้องโดยสารข้างหลังเป็นไงบ้างครับ ห้องโดยสารข้างหลังที่นั่งเป็นไงบ้างกว้างมากครับผมนั่งสะดวกสบายมากเลยนะคันนี้ Toyota Vios คันนี้สวยจริงอะไรจริงไม่เคยเก็บสีเลยนะครับสภาพเดิมๆเลยนะครับนี่คือตัว J นะตัว G นะเห็นไหม ตัว G ครับผมนี่คือตัว G นะตัวท็อปครับพี่ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องนะครับผมนี่ด้านหลังของ Vios เขานะเครื่องยนต์ 1,500 นะมาดูห้องเครื่องกันหน่อยว่าห้องเครื่องเงียบไหมนะครับ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องนะครับ นี่เลยห้องเครื่องนะครับ นี่คือสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ ว่าห้องเครื่องเป็นไงสวยไหมนะครับ มาดูกันหน่อยนะ นี่เลยห้องเครื่อง Toyota Vios 4 สูบเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับคันนี้ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยคันนี้วิ่งได้ทั้ง 15-16 กิโลต่อลิตรทีเดียวนะคันนี้แรงแน่นอนครับแรงแล้วก็ประหยัดด้วยนะ ดูครับน็อตนะน็อตไม่เคยขยับไม่เคยถอดฝากระโปรงนะครับไม่เคยเก็บสีเลยคันนี้สภาพเดิมๆเลยนะครับผมคันนี้นะเครื่องเงียบๆเลยครับคันนี้นะพร้อมวารันตีนะครับเต็มที่เลยคันนี้นะครับ เป็นไงครับเดี๋ยวเรามาฟังกันหน่อยว่าราคาคันนี้เจ้าตัวคันนี้เนี่ย ค่าตัวเขาเท่าไหร่นี่แหละพี่ Toyota Vios ปี 2018 ครับผม 1.5G นะครับป้ายแดงบอกเลยว่าราคา 729,000 บาทครับแต่วันนี้แบงค์บอกเลยว่ารถปี2 ปีนะแบงค์ไม่ขายครับแบงค์ขายราคานี้ราคาพิเศษเลยนะคันนี้นะเหลือเพียง 479,000 บาทครับโอ้โหประหยัดกว่าป้ายแดงถึงเกือบ 300,000 บาทเลยทีเดียวนะรถ2ปีแต่ลูกค้าประหยัดในเงินในกระเป๋าเลยว่าเกือบ 300,000 บาทเลยทีเดียวนะเหลือเพียง 400,000 กว่าบาทนะครับคันนี้ผ่อนเท่าไหร่คันนี้ผ่อนเท่าไหร่ผ่อนประมาณ 8,000 บาทครับพี่นะครับผม ฟรีดาวนะไม่ต้องดาวสักบาทครับประวัติดีเครดิตดีฟรีดาวรับรถ0 บาทเลยนะคันนี้นะนี่แหละครับผมใครสนใจ Toyota Vios คันนี้ติดต่อแบงค์ที่เบอร์ 094-526-0324 ครับพี่เลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับวันนี้กลับสวัสดีครับ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ